ป่าบ้าไป ยังไงจะมาสู่อายพูดแล้วพูดแล้ว
แพ้เพียงร่างกายหัวใจ ไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริงนะจ๊ะ
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไม่ล่า
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร
เป็นยัง
ปากร้ายเหมือนดังเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่เรือ
ไม่คู ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยดูผู้ชายเจ้าชู้
โอ้โห
หัวงูไป เลย
รจนา
จ้า
รจนาไปเรียนมวยมาบอก
มวยกระแมนเหรอเนาะ
ลูกศิษย์ไผ่นี่
ไม่ลูกศิษย์ไอ้บัวขาวกูแล้ว
โอ้ไปเรียนมวยไทยใกล้บัวขาว โอ้
ธรรมดาซะที่ไหนเหรอ
ไอ้กับไปเรียนด้วยกัน
เรียนยัง
ไอ้ไปเรียนมวยญี่ปุ่น ไปนับกันก็เมื่อขี้บอดก็เมื่อเบสสามคนเลย
เป็นระดับช่องนะ
เฮ้ยเราอาจารย์ งอป่าบ้า ไป ยังไงจะเอวที่สู้อาย แล้ว
แพ้เพียงเรื่องเอวหัวใจ ไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริงนะจ๊ะ
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไม่น่า
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร
ทำไมคะ
ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำคุยยาวนางเสือดาวจะสวมให้ดู
กล้ามาบอกคู่หรือ
ไม่พอ ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
เอาสิจ๊ะ
นี่
ผู้ชายเจ้าชู้หัวงู ไอ้
รจนา
จ้า
รจนาบ่มาไกลหรือบอก
บอเราจะได้ไม่ผัวแล้วยังไงไอ้ผู้เดียวกับพ่อ
รจนาบ่สนใจเคียงสูบน้ำไปนะบอก
เครื่องสูบน้ำเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่อง3,000โอ้ น้องเอาตั้งไอ้สิพาเห็นหน้าปังกินละสามเฮือพุ่นล่ะ
น้องก็หลงคนไอ้สางดอกไอ้สางเศร้าไอ้สาง
เมื่อไรบอก
ก็ไอ้งอของน้องสีโตดำสีโตสูงสีแขวสว่างสีหัวหยองใส่โซสีสมกระตามจ้าน้องกะไอ้งอผู้เดียวละไอ้สาง